แกงดอกไม้ต้องมีไม่ใช่ก่อน แกงดอกเมื่อกี้เราตำแกงดอกไม้เข้าไปแล้ว ก็ต้องใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ปรุงรส แล้วก็ใส่บักพริก แล้วก็ใส่แล้วก็แกะ แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่พริก แล้วก็ใส่อะไรทุกอย่างเลย
แซ่บบ่ล่ะ
จะได้เป็นพามแซ่บ กินแต่แกงดอกไม้ต้องกินแซ่บ
แล้วแกงหน่อไม้นี่คือตำอิหยังนี่ตำหยังนี่
ตำหลกทั่ว
ตำบักถั่ว บ่ใส่หยังอ่ะใส่หยังแหน่
ตำ ใส่บักพริกใส่บักถั่ว
อ้าวคือบ่มองกล้องนี่มองไปหาผู้ใด <laughs> อ่ะ
จับตรงนี้แหละให้แม่เห็น
เออใส่บักพริกใส่บักถั่วใส่หยังอีกอ่ะปรุงปรุงปรุงให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ทำตรงนี้แหละ ทำตรงนี้แหละ ใส่ตรงนี้แหละเตือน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 
โอเค
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ตรงนี้
เอาโอเค เอาใส่แล้วบ่ใส่แล้วบ่
ยังไม่ได้ใส่เลยใส่นิดเดียว
อ่ะปรุงปรุงปรุงก่อน
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ
นี่จะเรานี่
ใส่เข้าไป
ใส่ถ้วย
อิหยังนั่นใส่หยังนี่ครับ
ใส่ชูรส
โอ้โฮ ใส่หลายบ่
ไม่
อ๋อเอาคือไม่คือตักใส่อีก <chuckles>
เอาอันนิดเดียวเลย
เอานิดเดียวโอเค
นี่
ใส่หยังอีกบัดนี้ใส่ปลาแดกบ่ใส่ปลาแดกบัดทีนี้
นี่
เอาใส่เอาใส่ เอาโอ๊ยเอาตอนใส่นำเด้อ
โอ้ยตอนใส่หรอ
โอ้หยิบตอนปลาแดกโอ้โฮ
อะไรอีก
ดมเบิ่งเหม็นมือบ่ตอนปลาแดกนั่นเหม็นมือบ่เหม็นบ่ โอ้โฮ
ไม่ดูเดี๋ยวจะใส่อันนี้ด้วย
ใส่น้ำตาลบ่
น้ำตาล
เออ ใส่หยังอีก อ๋อน้ำตาลใส่ ตำบัดทีนี้ตำตำ
อะไรอ่ะ
เออ เอาช้อนมาคนนำ เอาช้อนมาคนนำครับ
ไม่
เออ
ทำให้มัน
แซ่บแล้วบ่ ซิมเบิ่งบ่ ซิมดีบ่โอเคเอาซิมเบิ่ง เออ
อะไร
<laughs> เยี่ยมบ่ อือแซ่บเอาไปให้ปู่เฒ่ากินบ่
ต้องแยกกันจานเดี๋ยวตักให้อีก
เออโอเคอ่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนมื้อนี้
บาย
ไปกินตำบักถั่วกันเด้อครับ
ไปกัน <laughs> ไปกินตำบักถั่วนะครับเดี๋ยวบ๊ายบายเจอกันเนี่ย
<laughs> เออ